ระบำเทวีศรีสัชนาลัยนะครับ เป็นระบำที่วิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัย คิดประดิษฐ์ขึ้นนะครับ โดยอาศัยหลักฐานทางโบราณคดีจากอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย อันได้แก่ภาพจิตรกรรมฝาผนัง เจดีย์ราย วัดเจดีย์เจ็ดแถว ภาพแกะสลักบานประตูไม้ประดับวัดมหาธาตุเมืองเฉลียง ลวดลายปูนปั้น พระโพธิสัตว์เป็นรูปนางอัปสรา แสดงท่าร่ายรำประดับยอดซุ้มประตูวัดศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดพระปรางนั่นเองครับ ตุ๊กตาสังคโลกแบบต่างๆ ลักษณะท่ารำของระบำชุดนี้นะครับ จะโน้มเอียงไปทาง ศิลปะการร่ายรำของเขมรหรือขอมนะครับ เพราะตามหลักฐานทางโบราณคดีนั้นนะครับ พบว่าศิลปะสมัยศรีสัชนาลัย เป็นศิลปะที่นิยมแบบเขมรครับ เครื่องแต่งกายของระบำศรีสัชนาลัยนะครับ ผู้แสดงจะสวมใส่เสื้อแขนสั้นแนบเนื้อสีชมพู นุ่งผ้านุ่งสีม่วง ตัดเย็บแหวกได้ตรงกลาง เพื่อสอดแทรกพีชสีชมพูอ่อนไว้ด้านในครับ ตัวผ้านุ่งด้านหน้านะครับ จะจับจีบพับเป็นหลายๆชั้น โดยใช้สีด้านในเป็นสีทองนะครับ รัดเอวเพื่อเน้นให้เรื่องของสวดทรงของผู้แสดงนะครับ และห้อยหน้าปักลวดลายแบบอย่างสุโขทัยนั่นเองครับ สวมกองคอพหุรัตน์ทองพระกรและต่างหูเป็นเกลียวยาว ศีรษะสวม ชฎาหรือเซิร์ด ยอดชฎาทำเป็นรูปเจดีย์ทรงระฆังคว่ำแบบเจดีย์วัดช้างล้อม เมืองศรีสัชนาลัย เครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลงประกอบด้วย กระจับปี ปี่ใน ซอสามสาย ฆ้องวงใหญ่ ตะโพน ฉิ่ง กรับ และโหม่งครับ ทำนองเพลงประดิษฐ์ขึ้นใหม่โดยอาจารย์บัณฑิตศรีบัว อาจารย์ประจำหมวดวิชาเครื่องสายไทย ภาควิชาดุริยางค์ไทย วิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัย เป็นเพลงอัตราสองชั้น และชั้นเดียวตามเพลงระบำทั่วไป ลีลาเพลงมีลักษณะนุ่มนวล อ่อนโยน และเยือกเย็นนั่นเองครับ ขอขอบพระคุณนะครับ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุโขทัย และกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ที่ได้ให้โอกาสกับกลุ่มทีมงานของนาฏยศิลปิน เป็นตัวแทนในการเผยแพร่ศิลปะการแสดงวัฒนธรรม ระบำสุโขทัย และระบำเทวีศรีสัตว์ ขอขอบพระคุณครับ